ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตวันนี้ทุกคนก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่า วันนี้ทุกคนเป็นวันพฤหัสนะครับก็มีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมอยู่แล้วทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตให้แล้วกันนะครับว่าจะมีแพ็คนักเตะแพ็คไหนกันบ้างแล้วก็มีอีเวนต์การแจกฟรียังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสทุกคนตัวเกมก็มีการปิดอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก็ปิดตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้าทุกคนจะเปิดอีกทีประมาณบ่ายสามหรือสิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะทุกคนถ้าไม่เลื่อนก็จะเปิดประมาณ สิบห้านาฬิกาตรงนะครับผมถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ใครที่เล่นมานานก็รู้กันดีนะครับว่าเปิดไม่เคยตรงเวลาเลยนี่นะครับ ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ทุกคนเริ่มที่อย่างแรกนะครับสิ่งที่เราจะต้องเจอกันทุกวันก็คือในส่วนของล็อกอินโบนัสนะครับอันนี้ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับ การล็อกอินครบเจ็ดวันรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin หรือว่า ห้าสิบ ทองนี้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ Special Login Bonus วันนี้ก็ยังมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับสัปดาห์ละเจ็ดสิบทองทุกคนแบ่งออกเป็นวันละสิบทองอะไรประมาณนี้นะครับก็ล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับรับไปเจ็ดสิบทองเลยด้วยกันนะครับ มาเริ่มที่ตรงนี้ทุกคนก็ขอย้ำในส่วนของหกร้อยล้านแคมเปญกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะมีหนึ่งแคมเปญที่มีการรีเซ็ตในวันนี้ทุกคนก็เน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าในส่วนของการล็อกอินนะครับมันจะมีการแจกทองวันละสิบทองใช่ไหมครับรวมทั้งสิ้นก็คือมีการแจกถึงสองร้อยแปดสิบทองเลยด้วยกันนะครับแล้วก็ด้านล่างครับทุกคนตรงที่เขียนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบทองนะครับวันนี้ก็มีการรีเซ็ตเช่นกันนะครับ ก็คือนี่นะทุกคนเป็นแคมเปญของ Objective นะทุกคนที่เป็นรูปภาพของเนย์มาร์นะผมก็เป็นการเฉลิมฉลองหกร้อยล้านดาวน์โหลดนะครับ นี่แหละทุกคนก็คือแคมเปญนี้นะผมสำหรับแคมเปญของเนย์มาร์แคมเปญหรือว่าหกร้อยล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับ ก็วันนี้ทุกคนมีการรีเซ็ตในส่วนของการแจกฟรีหกสิบทองทุกคนเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วหรือว่ารอบที่ผ่านมานะครับมีการแจกฟรีไปแล้วสำหรับหกสิบทองแรกนะคนก็รอบนี้ทุกคนหรือว่าวันนี้นะครับจะมีการแจกฟรีหกสิบทองรอบที่สองนี้นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแคมเปญหรืออีเวนต์แบบไหนหรือว่าอาจจะเป็นอีเวนต์แบบเอาเนย์มาร์ไปยิงประตูกันเหมือนเดิมก็เดี๋ยวต้องรอดูกันแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแจกฟรีเพิ่มเติมอีกหกสิบทองด้วยกันนะทุกคน และก็นี่เลยนะครับว่ากันว่าทุกคนวันนี้นะครับจะมีการแจกทองคืนนะทุกคนหรือว่าคืนทองเต็มจำนวนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับแพ็คของโชว์ไทม์ป้อมปราการหลังหรือแพ็คของกองหลังนะครับ ได้มีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆสำหรับการเข้ามาในตัวเกมทุกคนแล้วก็มีการลบออกไปจากตัวเกมหนึ่งวันนี้นะครับก็อันนี้คือเป็นข่าวสารจากเพจของเล่นแต่เปสนะทุกคนก็ใครว่างๆไปติดตามกันได้นะครับสำหรับเพจเล่นแต่เปสนะทุกคน ก็ได้มีการโพสต์มานะครับว่าพรุ่งนี้นะครับผมหรือว่าวันนี้นะครับเตรียมตัวรับทองคืนทั้งหมดเต็มจำนวนที่เปิดไปสำหรับแพ็คของ Showtime Fortress หรือว่าแพ็คของกองหลังในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ช่วงก่อนที่เกมจะเอาแพ็คออกเนื่องจากมีการอัปเดตสกิลผิดพลาดหรืออธิบายสกิลผิดพลาดนะครับ ก็ว่ากันว่าจะมีการแจกทองคืนนะคุณสำหรับใครที่เปิดแล้วเกลืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่จะมีการดึงนักเตะกลับหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการดึงคืนหรือเปล่าหรือว่าจะมีการแจกทองฟรีอย่างเดียวหรือว่าแจกทองคืนอย่างเดียวคนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการประกาศมาในรูปแบบไหนเนี่ยนะครับสำหรับเกี่ยวกับข่าวสารการแจกทองฟรีในส่วนของแพ็ค Showtime กองหลังนี่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนแล้วก็เรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะวันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับต่ำๆประมาณ สี่ถึงห้า แพ็คเลยด้วยกันนะทุกคนก็เริ่มที่การ์ดของ Showtime หรือแพ็คของ Showtime แล้วกันนะครับ สำหรับสัปดาห์ล่าสุดหรือสัปดาห์ปัจจุบันนะทุกคนเป็นแพ็คของ Showtime กองหลังนะครับมีเทียโกซิลวาทุกคนอีเดมิลิเตาแล้วก็เวอร์จินฟานไดนะครับแล้วก็สัปดาห์ก่อนหน้านี้เป็นแพ็คของกองหน้าทุกคนนำทัพโดยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะทุกคนแฮร์รี่เคนแล้วก็วิกตอร์โอซิมเฮนใช่ไหมครับ ก็มีทั้งกองหน้ามาแล้วทุกคนแล้วก็กองหลังมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็สัปดาห์นี้หรือว่าสัปดาห์ปัจจุบันที่จะถึงนี้หลังการอัปเดตนะครับ ว่ากันว่าน่าจะเป็นแพ็คของ เนี่ยทุกคน Momentum Dribbling นะทุกคนหรือว่าสายลากเลื้อยสายเลี้ยงบอลเองนะครับ ซึ่งในภาพนี้นะครับมีการถกเถียงมาว่าน่าจะเป็นในส่วนของทาเคฟุสะคุโบะทุกคนเลยก็มิโตมะนี่นะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่า จะเป็นมิโตมะจริงๆหรือเปล่านะครับก็นี่ทุกคนสื่อต่างประเทศได้มีการบอกมาว่าน่าจะเป็นในส่วนของมิโตมะนะครับ แล้วก็ได้มีการคาดการณ์มาคร่าวๆก็คือประมาณนี้ครับผมนำทัพโดยมิโตมะนะครับแล้วก็ แซงแม็กซิแมงครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับอันนี้คือการคาดการณ์คร่าวๆของสื่อต่างประเทศนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆจะมาทำการยืนยันให้ทีแล้วกันนะครับว่าจะมีนักเตะคนไหนกันบ้างที่เข้ามาในตัวเกมนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็ค Player of the Week กันบ้างแล้วกันนะครับก็สำหรับสัปดาห์ปัจจุบันนะทุกคน หรือว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับมีมาทั้งหมดสิบเอ็ดคนด้วยกันนำทัพโดยมัตเทเลลีครับทุกคนมอฮัมเหม็ดซาร่านะครับเดียบี้ทุกคนโอตาวิโอนะครับเมมฟิสเดปายผมดานิโลเปเรรานะครับโจเซ่ซาเนลสันอะไรประมาณนี้ก็เปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เปิดได้ทั้งหมดสามครั้งแล้วก็มีการเปิดฟรีหนึ่งครั้งทุกคนก็เปิดได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะทุกคน ก็สำหรับสัปดาห์นี้หรือว่าหลังการอัปเดตวันนี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยเข้ามาคนก็เรามาดูในส่วนของการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็หยิบยกมาทั้งหมดสามสื่อด้วยกันทุกคนก็มารับชมกันเลยแล้วกันนะครับว่าสื่อต่างประเทศคาดการณ์ใครกันบ้างนะครับ เริ่มที่สื่อแรกคนนำทัพโดยอีเดมิลิเตานะผมมาร์คอังเดรเทสเตเกนนะครับ เบนจามินปาวาทุกคนยาโกอัสปาร์นะผมอาเดียนราบิโอนะครับกาเบรียลมาการเยสอะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อแรกนะครับสมมุติว่ามาตามนี้ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาดูต่อสื่อที่สองกันบ้างคนสำหรับสื่อที่สองก็มีมาทั้งหมดสิบเอ็ดคนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะทุกคนราฟินญานะครับเบนจามินปาวาทุกคนคูดุสนะครับ เลฮันโดทรอสซาทุกคนฟิมปองนะครับแล้วก็มีเกป้าอาริสบาลากาทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อมาสื่อที่สามทุกคนก็มีการคาดการณ์มาประมาณนี้นะครับนำทัพโดยแฮร์รี่เคนครับทุกคนยานโอบลักนะครับเอแดนมิลิเตาทุกคนเบนจามินปาวานะครับอาเดียนบราบิโอนดาวิดเนเรสนะผมเลียนโดทอสซาแล้วก็มีซีมอนอะไรประมาณนี้ผมก็ สำหรับการคาดการณ์ของสื่อที่สามก็มีมาทั้งหมดประมาณนี้นะครับอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งหมดประมาณนี้กันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของ สื่อต่างประเทศทั้งสามสื่อนะผมสำหรับการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างหรืออยากให้ใครมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Player of the Week ของ UEFA Champions League ทุกอันนี้ก็น่าจะยังไม่มานะคนเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งแข่งเพิ่มเติมไปอีกสองแมตช์ทุกคนก็คงต้องรอต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าหนูเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์คนที่ซัดไปคนเดียวห้าประตูในหนึ่งเกมนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week ของ UEFA Champions League นี่นะครับต่อมามาดูแพ็คที่หายไปกันบ้างทุกคนก็คือแพ็คของ Player Transfer ทุกคนสำหรับแพ็คที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ No Meeting Contract นะครับก็สำหรับสัปดาห์ปัจจุบันหรือว่าแพ็คที่เพิ่งหมดอายุไปก็นำทัพโดยเจ้าฟิลิกครับทุกคนจอร์จินโญ่นะครับ มีเดียนร็อบเรนครับทุกคน ยานซอมเมอร์มาเซลซาบิเซอร์มูดิกแล้วก็เวคฮอตอะไรประมาณนี้นะครับก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนมีใครแลกนักเตะคนไหนกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการคาดการณ์ก็คร่าวๆมีมาประมาณนี้คนนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดทุกคนเจ้าคันเซโลนะครับเคเลอร์นาบาลและก็น้องชายของเอเดนฮาซานะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อแรกนะผมก็ย้ำอีกทีแล้วกันครับว่าในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เป็นไปได้ค่อนข้างยากทุกคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในตัวเกมนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าในส่วนของลีกซาอุดิอาระเบียหรือว่าสโมสรของอันนาเซอร์สโมสรปัจจุบันของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับไม่มีลิขสิทธิ์กับตัวเกมทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่มีโอกาสมาค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนี่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมาสื่อที่สองก็นำทัพโดยเจ้าคันเซโลทุกคนเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับโคดี้กักโบทุกคนเมมฟิสเดปายนะครับ ต่อมาเป็นผู้รักษาประตูของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมทุกคนแล้วก็มีคิวีโอจากอาร์เซนอลนะครับแอนโทนีโกดอนครับทุกคน ก็มีเลียนโดทอสซาด้วยวันนี้ก็คือการคาดการณ์ของสื่อที่สองนะครับ ก็อยากให้ใครมาให้แลกฟรีกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คของ Club Icon ทุกคนก็หมดอายุเช่นกันนะครับผมในวันนี้หรือว่าหลังการอัปเดตวันนี้นะครับ ก็สำหรับแพ็คปัจจุบันที่เพิ่งหมดอายุไปก็นำทัพโดย มาโกเวราติทุกคนเจมี่วาร์ดี้แล้วก็มีริชเจมอะไรประมาณนี้นะครับผมที่หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แลกใครทันกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและในส่วนของการคาดการณ์ก็นำทัพโดย มาคัสแรดฟอร์ดทุกคนแซดกรานาบี้นะครับอัชราฟฮาคิมีทุกคนฮูโกโยริสอะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คที่หายไปทุกคนแล้วก็ มีอีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คนี้ยังไม่หายไปทุกคนเพราะมันจะหายไปก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับสำหรับแพ็คของ Club Selection eFootball Championship Volume หนึ่งนี้นะครับวันนี้ก็ รอกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของ Volume สองนี้นะครับ มาดูในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีกันบ้างคนหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงถึง สี่ถึงห้า อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับเริ่มที่อีเวนต์แรกก็คืออีเวนต์ของการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะคนหรือว่าอีเวนต์ของทัวร์อีเวนต์ Worldwide Club วันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมสำหรับการเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งคนหรือว่าการแจกฟรีไอเทม Change Deal นะครับ ต่อมาอย่างที่สองก็คือทัวร์อีเวนต์ของ Worldwide Club เช่นกันทุกคนมีการแจกฟรีเป็นไอเทม Up Level หรือว่า อี เอ็กซ์ พี Trading Program นะครับอันนี้ก็หมดอายุเช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นการแจกทองฟรีทุกคนหรือว่า Challenge Event ของ Worldwide Club การแจกทองฟรี ห้าสิบ ทองครับอันนี้ก็หมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และต่อมาคือในส่วนของทัวร์อีเวนต์ของ National Team ทุกคนการแจกฟรีไอเทม Up Level หรือว่า อี เอ็กซ์ พี Training Program นะครับปิดท้ายด้วย Challenge Event ของ Legend ทุกคนหมดอายุแล้วเช่นกันในวันนี้นะครับสำหรับการแจกฟรี อี เอ็กซ์ พี Training Program หรือว่า Item Up Level เช่นกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนก็ปิดท้ายด้วยในส่วนของ Match Pass แล้วกันนะทุกคนก็หมดอายุเช่นกันในวันนี้หรือว่ามีการรีเซ็ตเช่นกันในวันนี้นะครับสำหรับในส่วนของ Match Pass เองนะครับก็มีการรีเซ็ตของรางวัลเยอะแยะมากมายนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การแจกฟรีไอเทมสามดาวนะครับก็จะมีนักเตะสามดาวใหม่ๆที่เข้ามาให้แลกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงการแจกฟรีไอเทมสี่ดาวทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงนักเตะสี่ดาวที่มีมาให้แลกฟรีกันเหมือนกันนะครับทุกคน และปิดท้ายด้วยในส่วนของการเปลี่ยนแปลงไอเทมห้าดาวหรือว่าการเปลี่ยนแปลงนักเตะของไอเทมห้าดาวที่มีการแลกฟรีอะไรประมาณนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับแล้วก็มีการแจกฟรีในส่วนไอเทมต่อสัญญากันเหมือนเดิมทุกคนแล้วก็มีการแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของ Match Pass ได้ทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ข่าวสารทั้งหมดประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่ในส่วนของหลังการอัปเดตวันนี้นี่นะครับก็หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับย้ำว่ามันเป็นในส่วนของการยืนยันและก็การคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนี้นะครับผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ